ลุงจิตใช่นั่นแหละเรียกลุงกันนะ
ถ้าเรียกท่านแม่ก็เรียกลุง
หนูอะเรียกน้า
ถ้าเรียกท่านแม่มึง
น้า
เออเรียกนา
อ่า อ๋อพอแล้วนะ อันพี่ดูให้ด้วย
กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมใด ที่ข้าพเจ้า ได้เคยล่วงเกิน คุณพ่อคุณแม่ ได้โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป จนตราบเข้าสู่ พระนิพพานอปัจจโยโหตุ
พี่พี่ตี พี่ตี เรียกไปแล้วปะ พี่ตีกับพี่พินอ่ะ อ๋อพี่พินเรียกไปแล้วแต่พี่ตี พอดีเพิ่งมา เออ
ช่างภาพถ่ายภาพ ค้างไว้ก่อน สามครั้งเลย ช้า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 ช่างภาพถ่ายไว้ก่อน
<laughs>